เคยสงสัยไหมครับทำไม backtest มาเป็นร้อยรอบ win rate สวยหรู แต่พอลงสนามจริง กราฟกระชากนิดเดียว มือสั่น ใจสั่น แล้วเผลอกดปิดออเดอร์หนีทั้งที่ยังไม่ถึงเป้า หลายคนโทษว่าตัวเองไม่มีวินัย แต่ความจริงแล้วปัญหาอยู่ที่สมองของคุณถูกตั้งค่ามาผิดรูปแบบครับ ถ้าหากเราเป็นคนไม่มีวินัยอะไรเลยในชีวิตประจำวัน ตื่นก็ไม่ตรงเวลา นอนก็ไม่ตรงเวลา กำลังกายก็ไม่ออก ตั้งใจจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ แล้วจะหวังว่าตอนเทรดจะมีวินัยแบบสุดๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ สมองชอบทำอะไรที่ใช้พลังงานต่ำๆ ถ้าพี่ๆสร้างวงจรไร้วินัยไว้ สมองก็จะชิน ทีนี้ไม่ว่าจะทำอะไร สมองเราก็จะนำวงจรนี้มาใช้ไม่เว้นแม้แต่การเทรดครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EasyTrade Podcast ทำไมเวลาที่เรามีระบบดีๆ Backtest มาเป็นร้อยรอบ win rate สวยงามครับ แต่พอลงสนามจริง กราฟกระชากนิดเดียว มือไม้เริ่มสั่น หัวใจเต้นรัว แล้วอยู่ดีๆ นิ้วก็ดันกดปิดออเดอร์ไปเองทั้งที่ยังไม่ถึงเป้า หรือบางทีก็หน้ามืดกดเบิ้ลหลอตเพื่อที่จะเอาคืน เราชอบโทษตัวเองว่าไม่มีวินัยบ้างละใจเราไม่แข็งพอบ้างละแต่วันนี้ครับไอจะบอกตรงนี้เลยว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใจของเราอ่อนแอ แต่ปัญหาอยู่ที่สมองของเรานั้นถูกตั้งค่ามาผิดรูปแบบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่า mindset กันใหม่ก่อนนะครับ ในวงการเทรดเราได้ยินคำนี้จนชินใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว mindset มาจากคำว่า mind ที่แปลว่าจิตใจ บวกกับคำว่า set ที่แปลว่าการตั้งค่าครับ พอมารวมกัน mindset จึงหมายถึงการตั้งค่าของจิตใจ ให้พี่ๆนึกภาพเหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่เมนู setting แล้วตั้งระบบไว้แบบไหน เครื่องมันก็จะทำงานตามนั้นโดยอัตโนมัติ ชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ เราถูกตั้งค่าความเชื่อมาแบบไหน สมองเราก็จะรันพฤติกรรมออกมาแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ของสมองที่ชื่อว่า Hebb's Law เขาอธิบายไว้ว่าเซลล์ประสาทที่ทำงานพร้อมกันบ่อยๆ ก็จะเชื่อมต่อกันแน่นแฟ้นขึ้น ลองจินตนาการนะครับว่าชีวิตเราคือการเดินป่า ถ้าเราเดินทางเดิมซ้ำๆซ้ำๆ สมองก็จะสร้างทางด่วนขึ้นมา นั่นก็คือนิสัยอัตโนมัติที่เราทำไปโดยที่เราไม่ต้องคิด ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตลาดคือกระจกสะท้อนชีวิตจริงของเรา แต่ถ้าในชีวิตจริง เราเป็นคนที่รอคอยอะไรไม่ค่อยเป็น ชอบความสุขแบบทันทีทันใด หรือมีความเชื่อลึกๆว่าเงินเนี่ยมันหายาก ซึ่งอาจถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กในช่วงแรกเกิดถึงตอน 7 ขวบ ทีนี้ครับ พอเราเข้ามาในสนามการเทรดที่มันมีความกดดันสูง สมองส่วนอารมณ์ก็จะสั่งการให้เราวิ่งไปบนทางด่วนทางเดิมที่เราเคยชินทันที การแก้ปัญหาการเทรดเสียซ้ำซากนะครับ มันไม่ใช่การที่เราไปนั่งจ้องกราฟให้มันหนักขึ้น แต่คือการรื้อระบบนิสัยในชีวิตประจำวันของเราครับ เพราะวิธีที่ใช้ชีวิตก็คือวิธีเดียวกับที่เราเทรด พูดง่ายๆก็คือการเทรดและการใช้ชีวิตประจำวันใช้วงจรสมองเดียวกันครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับพี่ๆ ถ้าหากเราเป็นคนที่ไม่มีวินัยอะไรเลยในชีวิตประจำวัน ตื่นก็ไม่ตรงเวลา นอนก็ไม่ตรงเวลา ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออก ตั้งใจจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ แล้วจะหวังว่าตอนเทรดเนี่ยจะมีวินัยแบบสุดๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสมองชอบทำอะไรที่ใช้พลังงานต่ำๆ ถ้าพี่ๆสร้างวงจรแบบไร้วินัยไว้ สมองก็จะชิน ทีนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร สมองก็จะนำวงจรนี้มาใช้ไม่เว้นแม้แต่การเทรดครับ ไออยากแนะนำให้พี่ๆนะครับ ใช้ร่างกายเปลี่ยนจิตใจ ไม่ใช่ใช้จิตใจบังคับร่างกาย เดี๋ยวไอจะขยายความให้ฟังครับ มีนักประสาทวิทยาชื่อดังชื่อคุณเอนโตนิโอ ดามาซิโอ เขามีทฤษฎีที่เรียกว่า Somatic Marker Hypothesis ระบุว่าการตัดสินใจของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากสัญญาณทางกายหรือที่เราเรียกว่าสัญชาตญาณที่ส่งไปที่สมองครับ เวลาเราเครียดสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาซึ่งเป็นต่อมความกลัว มันก็จะทำงานเต็มที่แล้วก็จะไปตัดการทำงานของสมองส่วนหน้าที่ใช้เหตุผลทิ้งไปเลยครับ ตอนนั้นแหละครับเราก็จะมี IQ ลดลงชั่วคราวจริงๆ แต่ว่าไอจะบอกวิธีที่ได้ผลกว่าก็คือ การเปลี่ยนสภาวะร่างกายก่อน แล้วจิตใจจะเปลี่ยนตามครับ ไม่ใช่พยายามใช้จิตใจไปบังคับร่างกาย พี่ๆลองทำตามนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั่งห่อไหล่ เครียด หน้าบึ้ง สมองก็จะรับรู้ว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ให้ลองยืดตัวขึ้น ฝืนยิ้ม หรือลุกขึ้นกระโดด แค่นี้แหละครับ สารเคมีในสมองเราก็จะเปลี่ยนแล้วครับ อีกวิธีหนึ่งคือการหายใจแบบพิเศษ ให้หายใจเข้าลึกๆ 2 ครั้ง แล้วพ่นลมออกทางปากยาวๆ ทำแบบนี้แหละครับ เพื่อรีเซ็ตระบบประสาท วิธีนี้ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีครับ แต่ได้ผลมาก มาถึงไฮไลท์สำคัญครับพี่ๆ 8 สัปดาห์ที่เปลี่ยนชีวิต ทำไมต้อง 8 สัปดาห์ ไอต้องบอกก่อนว่าตัวเลขนี้ครับ ไอไม่ได้มั่วขึ้นมาเองครับ แต่ว่ามีการศึกษาที่มีชื่อเสียงมากจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยดร.ซาร่า ลาซา เธอนั้นได้ทำการสแกนสมองของผู้ที่ฝึกเจริญสติเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ โดยเฉลี่ยวันละ 27 นาที ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมากครับ อะมิกดาลาซึ่งเป็นต่อมความกลัวที่ทำให้เราแพนิค หรืออยากที่จะเอาคืนตลาดมันมีขนาดที่เล็กลง ความหนาแน่นของเซลล์ประสาทตรงส่วนนี้ก็มีขนาดที่น้อยลงครับ แปลว่าเราจะตอบสนองต่อความเครียดช้าลงโดยธรรมชาติ ในขณะเดียวกันสมองส่วนหน้าที่ใช้ในการวางแผน ควบคุมอารมณ์ และก็การตัดสินใจ ก็มีเนื้อสมองเพิ่มขึ้น นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่เทรดเดอร์ระดับโลกหลายคนหันมานั่งสมาธิ ไม่ใช่เรื่องของบุญบาป แต่มันคือการเข้ายิมให้กับสมองครับ ตรงนี้ไอจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ การนั่งสมาธิไม่ใช่การทำจิตให้ว่าง แต่คือการฝึกดึงจิตกลับ พอเราเผลอคิดเรื่องอื่น เราก็รู้ตัว แล้วก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจ หนึ่งครั้งของการดึงกลับก็เหมือนการยกเวทหนึ่งทีครับ ยิ่งเราฝึกบ่อยๆ เราก็จะยิ่งมีกล้ามเนื้อในการยับยั้งชั่งใจมากขึ้น พอหน้างานจริงตอนที่เรากำลังจะกดเบิ้ลหลอดด้วยความโกรธ กล้ามเนื้อส่วนนี้แหละครับ ก็จะทำงานอัตโนมัติ แล้วก็สั่งว่าหยุด นี่ไม่ใช่แผน ไม่ต้องนั่งนานครับพี่ๆ ขอแค่วันละ 5-10 นาที แต่ว่าต้องทำทุกวันนะครับ ภายใน 8 สัปดาห์กล้ามเนื้อสมองของเราก็จะเปลี่ยนไปจริงๆครับ ส่วนกับดักโดพามีนที่เราต้องระวัง เป็นเรื่องสุดท้ายที่ไออยากจะเตือน แล้วก็เป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงมากในยุคนี้นะครับ ก็คือคลิปสั้นอย่าง TikTok Reels หรือ Shorts ในทางประสาทวิทยาการดูคลิปสั้นๆ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันไปกระตุ้นวงจรโดพามีนแบบเดียวกับ Slot Machine มันคือการเสพติดความสุขทันที ถ้าเราเสพติดการไถฟีด สมองของเราก็จะทนรออะไรนานๆไม่ได้ แล้วการเทรดคืออะไรครับ การเทรดก็คือเกมของการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ต้องรอ setup รอเป้าหมาย รอเห็นกำไรเติบโต แต่ถ้าสมองของเราชินกับคลิป 15 วินาที แล้วเราจะทนถือออเดอร์นาน 2 ชั่วโมงได้ยังไงจริงไหมครับพี่ๆ คำแนะนำก็คือต้องลดการเสพสื่อพวกนี้ลงครับ เพื่อ reset ความอดทนของสมอง และสิ่งที่เราจะต้องทำแทนนั้นก็คือการสะสมชัยชนะเล็กๆ มีงานวิจัยจากคุณเทเรซา อามาบิล เรื่อง The Progress Principle
Progress can lift inner work life, even if it seems like just a small step forward, like Tom smashing that bug in his program, what you might call a small win.
บอกว่าสิ่งที่สร้างแรงจูงใจที่ดีที่สุด ไม่ใช่ความสำเร็จก้อนโต แต่มันคือความก้าวหน้าเล็กๆในทุกๆวัน เช่น ตื่นมาเก็บที่นอน นั่นก็คือชัยชนะหนึ่งครั้ง ทำตามแผนเทรดแม้ว่าจะขาดทุน นั่นก็คือชัยชนะอีกหนึ่งครั้ง ออกกำลังกายตามเป้าหมาย นั่นก็คือชัยชนะอีกหนึ่งครั้ง การสะสมชัยชนะเล็กๆเหล่านี้แหละครับ จะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมอง ที่ชื่อว่าฉันก็เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง ความกลัวในสนามเทรดมันก็จะลดลงเองครับ เพราะเรารู้ว่าเราทำได้แล้วในชีวิตจริง ส่วนวิธีฝึกที่ใช้ได้จริงนะครับ ไอก็จะสรุปสิ่งที่พี่ๆควรทำ ไม่ต้องทำทุกอย่างในวันเดียวครับ และค่อยๆเพิ่มเข้าไปในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกสมาธิหรือการเจริญสติวันละ 5-10 นาที ไม่ต้องฝืนนั่งให้นิ่งนะครับ แค่ฝึกดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ ยิ่งฝึกบ่อยกล้ามเนื้อจิตเราก็จะยิ่งแข็งแรงครับ 2. เมื่อเข้าไปเทรดแล้วรู้สึกเครียด อย่าพยายามใช้ความคิดแก้ ให้เราเปลี่ยนสภาวะร่างกายแทน เช่น ยืดตัวหายใจลึกๆ หรือลุกขึ้นเดินสักรอบครับ เมื่อร่างกายเปลี่ยนจิตใจก็จะเปลี่ยนตาม 3. ลดการดูคลิปสั้นๆ เพราะมันทำลายความสามารถในการอดทนของสมอง แทนที่เราจะไถฟีด ก็ให้เอาเวลานั้นนะครับ ไปฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ใช้สมาธิแทน 4. สะสมชัยชนะเล็กๆทุกวัน อะไรก็ได้ครับที่ทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วสำเร็จ แต่ก็อย่าลืมกลับมาชมตัวเองด้วยนะครับ บอกว่าเราเนี่ยทำได้ดีแล้วนะ มันจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง 5. รู้ว่าพฤติกรรมการเทรดแย่ๆมาจากนิสัยในชีวิตจริง แล้วเราก็แก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุครับ เพราะสนามในการเทรดนั้น ตลาดเป็นแค่กระจกสะท้อนเรา 6. อย่าคาดหวังว่าจะเปลี่ยนในวันเดียว สมองต้องใช้เวลาถึง 8 สัปดาห์ในการปรับโครงสร้าง ดังนั้นต้องอดทนและสม่ำเสมอครับ พี่ๆครับ การที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ชนะตลาดซ้ำๆ ไม่ได้เริ่มที่จ้องจอเทรดเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เริ่มที่วิธีการใช้ชีวิตของเรา เราต้องรู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคนิค แต่อยู่ที่วิธีที่สมองของเราทำงาน เราจะต้องเข้าใจว่าเมื่อเรารู้สึกเครียด การใช้เหตุผลมันมักไม่ได้ผล ให้ใช้ร่างกายเปลี่ยนสภาวะก่อน จิตใจจึงจะเปลี่ยนตาม การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ จะเปลี่ยนโครงสร้างของสมองทางกายภาพ จะลดความกลัว และเพิ่มความสามารถในการควบคุมตัวเองครับ การเลิกดูคลิปสั้นๆ แล้วก็หันมาสะสมชัยชนะเล็กๆ ก็จะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเทรดที่ยั่งยืน จำไว้นะครับ เราไม่ได้เทรดตลอดเวลา แต่เราเทรดตามความเชื่อของเรา ถ้าเราเปลี่ยนสมองได้ พอร์ตของเราก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไอหวังว่าสิ่งที่แชร์ไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคน อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาครับ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นและสม่ำเสมอ เราก็จะเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอน หากพี่ๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้รับหนังสือ e-book The Beyond Average Trader บันทึกลับจิตวิทยาเหนือค่าเฉลี่ยเทรดเดอร์ และก็ e-book คัมภีร์รวมทุกท่าเทรดที่ไอใช้ทำกำไรจริงเวอร์ชั่นละเอียด รวมท่าเทรด Easy Box และ One Candle Block พร้อมยกตัวอย่างทุกออเดอร์จากพอร์ตจริง สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนจอแล้วก็ทักแชทเข้ามาไอได้เลยครับ ขอให้ทุกคนเทรดได้กำไรมีความสุข และเติบโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ